อ่าสวัสดีครับ ผมเคยเอาหัวพ่นแก๊สตัวนี้นะครับที่ผมขายอยู่เนี่ยรีวิวทำ ดี ไอ วาย จากสแตนเลสให้กลายเป็นสีไทเทเนียมนะครับ ก็มีหลายท่านสนใจสอบถามกันเข้ามาว่า พี่ครับ น้องครับมันทำยังไงมันมีเทคนิคยังไงนะครับ โหถามเป็นชุดเลยนะครับ อ่ะพอผมถามกลับคำถามเดียวนะครับ ถามว่าเอ่อรู้จักไทเทเนียมไหมครับ ส่วนมากตอบมาเหมือนกันทุกคนเลยนะครับ ไม่รู้จักนะครับว่าไทเทเนียมคืออะไร รู้แต่ว่ามันสวยแล้วก็แพงนะครับ อยากได้ แต่กำลังทรัพย์มันไม่ถึงนะครับ ก็เลยต้องลอง ดี ไอ วาย ดูนะครับ คนที่ซื้อไปแล้วเอาไปทำสแตนเลสเป็นไทเททำสวยมีทำไม่สวยมี ใครอยากเห็นรูปที่สวยๆนะครับ ติดต่อมาที่ Line ไอ ดี นี้นะครับ เป็นหลักบางทีโทรมาผมไม่ได้รับสายนะครับ ให้ทิ้งคำถามไว้ที่ ไอ ดี Line นี้นะครับ เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดูนะครับ มีลูกค้าผมท่านหนึ่งนะครับ เอาไปทำสวยมากๆนะครับ แล้วเขาบอกว่าสีไม่ลอกด้วย ผมไม่รู้ว่ามีเทคนิคยังไงนะครับ โอเค แต่คลิปวิดีโอนี้ผมจะอธิบายให้ดูนะครับ ว่าไทเทเนียมมันคืออะไรนะครับ จะได้เข้าใจกันนะครับ ไทเทเนียมคือโลหะชนิดหนึ่งนะครับ ตัวนี้คือเหล็กอลูมิเนียมเป็นโลหะนะครับ เรารู้รู้จักกันอยู่แล้วเหล็กก็คือที่เอามาทำสร้างบ้านทำรถยนต์อะไรพวกนี้เป็นเหล็กทั่วๆไป อลูมิเนียมก็รู้จักกันดีเช่นกันนะครับ โครงมุ้งลวดหน้าต่างประตูอะไรพวกนี้ผลิตจากอลูมิเนียมนะครับ ส่วนตัวนี้คือไทเทเนียมนะครับ ซึ่งใช้กันมานานแล้วล่ะ แต่เราไม่ไม่ค่อยคุ้นชิน เคยได้ยินแต่ชื่อ ไม่รู้ว่ามันมีคุณสมบัติยังไงนะครับ เนื่องจากว่ามันแพงนะครับ มันก็เลยตกถึงมือเราลำบากกว่าเหล็กกับอลูมิเนียมนะครับ ตัวนี้โลหะ โลหะ ไทเทเนียมก็คือโลหะนะครับ มาดูคุณสมบัติของมันนะครับ ว่าทำไมมันถึงแพงนะครับ ไทเทเนียม อ่ะ มาเริ่มที่เหล็ก ชื่อตามตารางธาตุคือ เอฟ อี นะครับ อลูมิเนียมเป็น เอ แอล ไทเทเนียมนะครับ ที ไอ นะครับ ชื่อเป็นวงดนตรีเลยนะครับ โย ฮิปฮอปนะครับ ที่เรารู้จักกันไทเทนะครับ นอกจากมันเท่แล้วมันมีอะไรอีกนะครับ จุดหลอมเหลวของเหล็กนะครับ อุณหภูมิที่ทำให้เหล็กกลายเป็นน้ำนะครับ ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย หน่อยๆ องศาเซลเซียสนะครับ ร้อยองศาน้ำเดือดนะครับ เหล็กทำให้เหล็กกลายเป็นน้ำที่ หนึ่งพันห้าร้อย องศานะครับ ร้อนขนาดไหน อลูมิเนียมประมาณ หกร้อยหกสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ไทเทเนียมเยอะกว่าเหล็กอีกนะครับ ประมาณ หนึ่งพันเจ็ดร้อย องศาเซลเซียสนะครับ ใช้อุณหภูมิสูงที่สุดนะครับ ที่จะทำให้มันหลอมเป็นน้ำ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ มาดูคุณสมบัติเหล็ก แน่นอนนะครับ มีความแข็งแรงนะครับ แล้วก็เหนียวนะครับ จะเห็นว่าเอามาดัดเป็นโครงสร้างเนี่ย ดัดได้ดี ขึ้นรูปได้ง่ายนะครับ แล้วก็มันหนักถูกต้องไหมครับ จะว่าดีก็ดี จะว่าเสียก็เสียนะครับ มันหนัก แล้วตัวนี้นะครับที่เราไม่ต้องการนะครับ มันกัดกร่อนได้ง่ายนะครับ ไม่ทน ไม่ทนกัดนะครับ ก็คือมันเป็นสนิมนั่นเองอ่ะนะครับ จุดนี้เราไม่ต้องการนะครับสำหรับเหล็ก แล้วก็น้ำหนักมากเนี่ย ในบางอย่างเราก็ไม่ไม่ไม่ชอบนะครับ เราชอบเบาๆ ส่วนอลูมิเนียมนะครับ แข็งแรงไหมครับ ถามว่าแข็งก็คือแข็ง แข็งแรงพอสมควร แต่มันไม่เหนียวนะครับ มันจะเปราะ เอาเหล็กกับอลูมิเนียมมาหักงอนะครับ อลูมิเนียมจะหักก่อนนะครับ เหล็กจะเหนียวสามารถโค้งงอได้ แต่ข้อดีของมันก็คือมันเบานะครับ และทนการกัดกร่อนนะครับ อลูมิเนียมคุณสมบัตินี้เรารู้ รู้อยู่แล้วนะครับ สองอย่างนี้ แต่ตัวนี้ตัวไทเทเนียม ตัวสวยตัวแพงของเราเนี่ย มันมีคุณสมบัติยังไงครับ โลหะชนิดนี้ อันดับแรกแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ อันดับที่สองเฮ้ยมันแข็งแรงแต่มันเบาอ่ะนะครับ หน้าตามันคล้ายๆกับสแตนเลส คล้ายๆกับเหล็กชุบชุบโครเมียม แต่มันสีหมองๆกว่าหน่อยนะครับ แต่แม่งเบา ต่อไปมันทนการกัดกร่อนนะครับ นี่ข้อดีของเหล็กแข็งแรง อลูมิเนียม เบา ทนกัด เห็นไหมครับ มันมาโผล่อยู่ที่นี่หมดเลย ของดี มันไม่ได้เอาสองตัวนี้มาหลอมแล้วให้เป็นตัวนี้นะครับ ไม่ใช่ มันคือโลหะต่างกัน แร่ธาตุที่ต่างชนิดกันเลยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือคุณสมบัติคร่าวๆของมัน ทำให้มันแพงนะครับ ตัวนี้เอาไปเพิ่มคุณสมบัติอีกนิดหน่อยเนี่ย จะเป็นชิ้นส่วนยานอวกาศหรือชิ้นส่วนอุปกรณ์การแพทย์นะครับ เวลาแขนเราหักหรือขาหักมีสิ่งแตกหักเราต้องดามนะครับ คุณหมอจะใช้ไทเทเนียมในการฝังเข้าไปนะครับ เป็นน็อตหรือเป็นชิ้นส่วนในการยึดอยู่ในร่างกายเราตลอดชั่วชีวิตนะครับ เผาไปกับร่างกายเราเลยนะครับสำหรับคนที่เคยแขนขาหักก็จะรู้นะครับ ว่าข้างในจะมีน็อตฝังอยู่ มีโลหะฝังอยู่ ตัวนั้นคือไทเทเนียมนะครับ แต่มันไม่ไม่ไม่สีไม่ใช่อย่างนี้นะ ก็เป็นสีเดิมๆนะครับ โอเค และไทเทเนียมทำไมมันถึงเป็นสีแบบนี้สีสวยๆเวลาเราเปิด ห้องเครื่องรถรถยนต์นะครับหรือว่าท่อมอเตอร์ไซค์กาดน็อตมอเตอร์ไซค์ต่างๆที่เป็นสีน้ำเงินม่วงๆอย่างนี้นะครับเพราะว่าเขาจะเอาไทเทเนียมเดิมๆนะครับเอามาเป่าไฟ เป่าจนมันเปลี่ยนสีนะครับพอไม่ต้องเป่าให้แดงนะครับแค่เปลี่ยนสีพอ แต่ข้อเสียของไทเทเนียมนะครับนี่ข้อดีหมดเลยข้อเสียอย่างเดียวนะครับ แม่งโคตรแพง แพงนะครับ บางทีรถเรา คันราคา ไม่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 แพงนะครับแต่ไอ้ไทเทเนียมเอามาแต่งเนี่ย แต่งนิดๆหน่อยๆมันแพงกว่าราคารถอีกก็มีนะครับ ทีนี้เราจะลดต้นทุนยังไงนะครับอย่างที่ผมบอกที่ลูกค้าเอาไปทำนะครับที่ตอนนี้จะทำเป็นงานอดิเรก รับเป่าสแตนเลสให้กลายเป็นไทเทเนียมสแตนเลสคุณสมบัติของมัน ก็คือทนเหมือนกันเลยนะครับแข็งทนกัดกร่อน แต่มันหนักนะครับสแตนเลสจะหนัก แข็งทนกัดโอเคคุณสมบัติผ่านนะครับดีกว่าเหล็ก เราสามารถเป่าสแตนเลสให้คล้ายๆกับไทเทเนียมได้นะครับแล้วแต่เทคนิค โดยการให้ความร้อนที่ชิ้นงานนะครับ ที่ถามมาว่ามันเป่ายังไงนะครับสำหรับผมเองเป่าไม่สวยเท่าลูกค้าท่านนั้นที่ผมกล่าวมานะครับแต่ทริคของผมก็คือ ต้องล้างชิ้นงานให้สะอาดสแตนเลสเนี่ยมันจะมีคราบน้ำมันเคลือบอยู่ นะครับถ้าเรา อยู่กับมันมา เยอะพอสมควรจะมีน้ำมันมีคราบสิ่งสกปรกเคลือบมันอยู่ให้ล้างออกนะครับและเป่า ใช้ไฟเป่าจนกว่ามันจะเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ พอมันเริ่มเปลี่ยนสีเป็นน้ำเงินน้ำเงินม่วงๆให้หยุดทันทีนะครับ อย่าเป่าจนโลหะแดงถ้าเป่าแดงแล้วเสียเลย นะครับมันจะไม่กลับมาเป็นสีนี้อีกแล้ว นะครับพี่ผมเป่าจนแดงแล้วทำไมมันไม่เป็นนะครับมันเลยกระบวนการที่มันเปลี่ยนสีไปแล้วนะครับเลยไปแล้ว ให้เป่า ไม่ต้องให้ความร้อนเยอะนะครับลองก่อนเป่าลนไปเรื่อยๆเบาๆช้าๆพอมันเริ่มเปลี่ยนสีก็แสดงว่าเราเจอจุดนั้นแล้วนะครับให้พอเท่านั้นพอแล้วนะครับไม่ต้องเป่าเกินไป โอเคนะครับคลิปวิดีโอนี้ก็อยากให้รู้นะครับว่า เอ้ยไอ้ไทเทไทเทที่ว่ามันเท่ๆเนี่ย สรุปแล้วมันคืออะไรวะจะได้ไปคุยกับเพื่อนๆถูกนะครับ ไม่ใช่ว่าเห็นว่าสีนี้แม่งไทเททุกอย่างนะครับบางทีเอาไปสแตนเลสเอาไปเป่า หรือเอาไปชุบสีเอาไปทำสีเอาเมจิกป้ายแล้วเอามาขายเป็นไทเทเนียมในราคาที่เทียบเท่ากับของแท้อย่างนี้นะครับ เราโดนหลอกนะครับระวังนะครับ ถ้าเกิดเรามีกำลังทรัพย์มากนะครับ ให้ซื้อไทเทเนียมแท้ไปใช้เลยนะครับ เราก็จะได้คุณสมบัติแข็งแรงเบาแล้วก็ทนทานนะครับ เราตัดแพงออกนะถ้ามีตังนะครับ แต่ถ้างบมีจำกัดลองดูนะครับ ตัวนี้หัวพ่นแก๊สที่ผมขายอยู่เนี่ย ราคา สามร้อย บาทนะครับ เอาไปลองเล่นกันดูนะครับ ก็เปิดแก๊สนะครับ จุดประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องไม่ต้องเร่งไฟแรงนะครับ ถ้าเร่งแรงก็จะพุบอย่างนี้นะครับ อ่า แล้วก็ลองเป่าเล่นดูก่อนนะครับ ถ้าเกิดฟุกๆเจอเทคนิคที่ดีนะครับ ก็จะได้สีไทเทเนียมสวยๆเท่ๆไปใช้งานกันนะครับ โอเค คลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ ก็หวังว่าจะพอทราบแล้วนะครับว่าไอ้ไทเทเนียมที่เราเรียกๆกันเนี่ย แม่งคืออะไรวะ มันก็คือโลหะชนิดหนึ่งนะครับ ใครต้องการสั่งซื้อหัวพ่นแก๊สตัวนี้นะครับ ติดต่อที่ Line ไอ ดี นี้นะครับ เป็นหลักแล้วกัน โอเคนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ คลายข้อสงสัยแล้วนะครับว่าไทเทเนียมที่ฮิตทั่วบ้านทั่วเมืองในยุคปัจจุบันนี้นะครับ มันคืออะไรนะครับ สวัสดีครับ